ไปนั่งดูไปแล้วไปแล้วก็กลับ
มองหน้ากันเฉยๆ ส่งอัยการศึกให้สสไปทำเพื่อรอก็ใส่ลูกบอลไปถึง20 ปีก็เห็นที่เคย40 กว่าปีมึงก็บอกว่าเพราะรัฐบาลเพื่อไทยแม่ กูแบบ เสียเงินเดือน กูว่าจะเพิมพ์แล้วล่ะจำไว้นะคะอย่าให้เสียเงินเดือนฟรี
แต่ไม่คิดว่าแกจะไปไวขนาดนั้นพูดถึง
ใช่
เป็นหมอดูที่ยังไม่รอดเลยนะ แล้วเราจะไปรอดเหรอ ของอาตอนตายอายุเท่าไหร่วะน้องหา แก60 กว่าเปล่าหรือยังไง
อันนี้ดูลุ้นจากทางไหนอ่ะดูลุ้น
ฮะ
ลุ้นอ่ะลุ้นอ่ะลุ้นนายกอ่ะ
ลุ้นนายกเหรอ
อ่า
โอ้ไม่ต้องมีอะไรให้ลุ้นแล้วครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรน่าลุ้นหรอก เขามีธงกันมาแล้วจะไปลุ้นทำอะไรล่ะครับ เจ้าของประเทศเขามีธงกันมาแล้วจะไปลุ้นอะไร ประเทศไทยเดี๋ยวนี้เลือกตั้งมาต้องใครเป็นนายกหรอกมีแต่คนชี้ใครอยากได้เป็นก็เป็น ต้องให้ประชาชนเลือกกันนี้ อยู่ที่เจ้าของประเทศเขาจะเลือก เอาคุยเรื่องกิจเจ้าของประเทศแยกไปเราเป็นเจ้าของประเทศประชาชน เจ้าของประเทศตัวจริง เราเป็นตัวปลอม
อืม
เรา ไม่ต้องไปเคลื่อนไหวอะไรเราอยู่ดูการเมืองกันไปแบบสบายๆอย่าไปเครียดไปยิ่งเครียดมันก็ยิ่งเครียดกันเปล่าๆโอ้ยมวลชนคนเสื้อแดงเนี่ยโทรมาสอบถามเฮ้ยพรรคเพื่อไทยจะยังไงต่อคนเสื้อแดงเราจะยังไงอะไรยังไงเคลื่อนไหวยังไงอะไรไงโทรมาถามผมเนี่ยบางทีผมก็ต้องบอกว่าเราต้องรอดูเขาก่อนว่าทิศทางทางการเมืองมันเป็นไปยังไงอย่าเพิ่งไปรีบอย่ารีบทำอะไรกันพูดถึงอ่ะ
อ๋อ อ๋อมีเพื่อนโทรมาอย่างเงี้ยนะ อืม
ให้เวลาเขาทำงานดูเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะทำยังไงกันต่อ
อืม
เราก็อยู่กับที่ตั้งเราก็อยู่อย่างเงี้ยเราไป
อืม
การเมืองอ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนเราพูดถึงอ่ะ
อืม
สบายๆอย่าไปซีเรียสมาก แหมแค่ค้าขายทำมาหากินนี่ก็เครียดกันพออยู่แล้วจะเอาการเมืองมาเครียดทำอะไรเราก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเขาเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาใครจะเป็นนายกไม่เป็นนายกเราก็ขายของเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราก็
อืม
ช่วยๆกันไป ใช่ไหมเราก็ต้องช่วยๆกันไปพูดถึง อย่าไปซ้ำเติมกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนเขาเพื่อไทยยกวิ่งเนี่ย ก็ให้กำลังใจท่านไปพูดถึงท่านก็ทำเต็มที่แล้วพูดถึงอ่ะท่านก็สู้ของท่านเต็มที่แล้วอ่ะในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ต้องต่อสู้ให้กำลังใจท่าน
อืม
อุ๊งอิ๊งแล้วก็เพื่อไทยสู้กันต่อไปคนเสื้อแดงของเรา ไม่มีวัน ตายจากแผ่นดินไทยหรอก เดี๋ยวมันก็ลุกกันขึ้นมาสู้กันต่อไปพูดถึงอ่ะสบายๆอย่าไปเครียดพูดถึงการเมือง มันมีอะไรไม่แน่นอนนะเราการเมืองประเทศไทยอ่ะน้ำท่วมหลังเป็ด สบายๆ
ฮะ อืมยังไม่ทำภาพใหม่
ไม่รู้จะทำภาพอะไรใหม่แล้วไม่รู้จะทำภาพกันแล้วจะมีรูปเมียขึ้นอยู่แหละ
สำนักข่าว
นะ
ไอ้ข่าวก็ออกเรื่องอนุทินมีแต่คนเข้าไปด่า
อืมอันนี้ลุ้นจากทางโทรศัพท์
ดูในโทรศัพท์เอาไปในทีวีดูในโทรศัพท์เอา ในคอมเมนต์คนด่ากันเยอะคนก็แล้วแต่ ความชอบ
อืม
คนที่รู้เขาก็ใส่กันเต็มไปหมดอ่ะมันเละเทะหมดแหละ ประเทศไทย มีอะไรมีแต่ปัญหาเยอะแยะหมดเต็มประเทศไปหมดพูดถึง ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาค้าขายก็แย่อยู่แล้วพูดถึงตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่ค้าขายมีแต่คนบ่นนะไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้แย่ค้าขาย
อืม อันนี้อะไรลุ้นลุ้นกันเหมือนกัน
อันนี้เครื่องเคีย
ลุ้น
งผัดไทยหอยทอด
นั่งลุ้นใช่ไหมเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศนะครับ นี่นะฮะขอสวัสดิ์ไปนั่งประจานี่แสดงความยินดีกันต่อนี่นะครับนายกรัฐมนตรีนะฮะ บางคนบอกว่าแข่งเรือแข่งกันได้นะ แข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้จริงๆนะแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้บางคนบอกแบบนี้นะครับ บางคนบอกแบบนี้จริงๆนะครับบอกว่าแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้คุณพี่ นะครับ
นายกรัฐมนตรีท่านใหม่นี่ ก็เป็นการ บอกตรงๆนะครับว่าเป็นงานหินงานยาก เพราะว่าช่วงระยะเวลามันจำกัด ท่านอนุทินก็เสี่ยง ที่จะเอาอนาคตตัวเองแค่4 เดือนเนี่ยนะ กับการที่เขาปัจจุบันเนี่ยคนบ้านนอกอย่างพวกผมเนี่ยมองเพื่อไทยเนี่ยมันจบไปแล้ว คือจบละเพื่อไทย ภูมิใจไทยสีน้ำเงินเนี่ย4 เดือนเนี่ยจะทำอะไรได้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าช่วงระยะเวลามันสั้นกรอบระยะเวลามันสั้นๆ เดี๋ยวประชาชนเขาก็จะพูดติดปากสีแดงมันก็ไปแล้วสีน้ำเงินมามันก็ไม่มีอะไร สุดท้ายมันก็จะมีพรรคพระเอกอยู่ นะครับผมมองอย่างนี้แล้วก็เข้าฝากไปถึงท่านอนุทิน ก็หวังว่าท่านเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการการเมืองมานาน แล้วก็สสจังหวัดปราจีนบุรีบ้านผมนี่ก็ส่วนมากก็จะภูมิใจไทยทั้งนั้น ก็ผมหวังว่า ท่านอนุทินก็คงจะให้ อย่างน้อยๆก็บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ส่วนเรื่องคดีความต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นหัวสวหรือคดีอะไรต่างๆผมเชื่อว่ากระบวนการต่างๆมันเข้าไปสู่กระบวนการของกฎหมายหมด ก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย นะครับไม่มีใครที่อยู่เหนือกฎหมายได้ นะครับถ้าผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้กำลังใจท่าน ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ 3-4 เดือนที่ท่านเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ย ก็อยากให้กำลังใจท่านเข้าไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างจริงๆหนึ่งก็เรื่องของเขมร นะครับสองเรื่องของเศรษฐกิจภายในบ้านเนี่ยเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชนนี่เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องอื่นไม่ค่อยว่ากันเรื่องการเมืองยังว่ากันทีหลัง ครับ ครับสวัสดีครับ คือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในฐานะที่ผมเป็นแกนนำคนเสื้อแดง แล้วก็อยู่กับพรรคเพื่อไทยมานาน อยู่กับ พรรคเพื่อไทยอยู่ในแกนนำของทางฝั่งพรรคเพื่อไทยนี่มานาน ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าแสดงความเสียใจนะครับว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมันก็ นะครับการบริหารของพรรคเพื่อไทยนั้น นะครับก็ไม่ได้ใจจากพี่น้องประชาชน ในฐานะที่ผมเป็นครูบ้านนอกเนี่ย นะครับเป็นคนบ้านนอกเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ซึ่งสะท้อนเสียงจากบุคคลที่อยู่ภายนอกเนี่ย สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะถึงมากลับมาถึงจุดนี้ นะครับความนิยมค่อนข้างที่จะ เหลือน้อยเต็มทีนะครับ แต่ถ้าผมมองเลยว่าแล้วประกอบกับมีการบริหารงาน ที่มีการแถลงนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้สัญญากับพี่น้องประชาชน ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรต่างๆได้เลย การบริหารราชการแผ่นดิน2 ปีกับอีก7 วันที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทย ใน ไม่มีผลงานใดๆเลยที่จะเอามากล่าวอ้าง ไม่สามารถที่จะเอามา พูดกับพี่น้อง ยังเป็นห่วงสส และคนที่ทำงานอยู่ในพรรคเพื่อไทย ว่าในที่เขาจะยุบสภากันอีก 3-4 เดือนนี้นะ ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอานโยบายอะไรตรงไหนแบบไหนไปคุยกับประชาชนน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งครับ
ไม่ค่อยความสำคัญกับการโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ เพราะรู้ผลล่วงหน้าว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้น ครับ
อืม ค่ะ แล้วความเห็นหากนายอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีมีความเห็นอย่างไร
ถ้าหากนายอนุทินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีมีความเป็นอย่างไรสำหรับตัวผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่า ไม่น่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ในระยะเวลา4 เดือนที่เขากำหนดกันไว้ เป็นนายก เฉพาะหน้าแก้ปัญหา ทั้งตัวท่านอนุทินมีทั้งปัญหาเรื่องโกงที่เขากระโดง มีทั้งปัญหาเรื่องการโกงเรื่องหัวสวเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีภาพไม่ค่อยสง่างาม มีมลทินติดตัวท่าน
ความเห็นเพิ่มเติมมีอย่างไรไหมคะ
ความเห็นเพิ่มเติมสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบนี้ สำหรับ ผมแล้วก็ ไม่มีอะไรน่าพลิก เกินความคาดหมายเป็นเรื่องปกติ
ค่ะนปช.ปราจีนบุรีมีความเคลื่อนไหวกันอย่างไรไหมคะ
นในพื้นที่ปราจีนบุรีก็มีความเคลื่อนไหวนะครับตอนนี้ติดตามข่าวสาร การเมือง ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้
อันนี้คุณอะไรนะคะ
ผมคุณมนเทียนรอดมาลีครับ
ค่ะ ประธาน
ผู้ประสานงาน
ตำแหน่ง
คนเสื้อแดงพื้นที่ปราจีนบุรี